สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาถ่ายทุ่งนาที่นอร์เวย์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้ 9 โมง ทุ่มครึ่งค่ะ ตอนนี้ทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้แดดค่ะ ไม่มีฝนแต่ลม อากาศอยู่ที่ 12 องศาค่ะวันนี้ค่ะ นี่คือทุ่งนานะคะ อีกหน่อยก็จะมีข้าวเขียวขจีนะคะ ตรงนี้นะ นี่ค่ะ นี่คือทุ่งนาสองแปลง อีกแปลงนี้ของพ่อใหญ่ที่ไม่มีหญ้าขึ้นเลย <laughs> ทำไมไม่มีหญ้าขึ้นนะแปลงนี้ เออ แต่ว่าแปลงของเพื่อนบ้านนะ นี่ค่ะ หญ้าเยอะเยอะ ลม ลม ลมมากเลยค่ะวันนี้ ตอนนี้ลม พามาดูทุ่งนาค่ะ เนี่ยแปลงของเพื่อนบ้านนี่ค่ะ หญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะ แต่ของพ่อใหญ่ไม่มีหญ้า หรือว่าเขาป้องกันไว้ไม่รู้นะ แต่พ่อใหญ่ไม่ได้ทำเองค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่า เออ ทำไมไม่มีต้นหญ้าอะไรประมาณนี้ หญ้าเขาเขียวมากเลยนะ ปีที่แล้วเขาปลูกข้าวค่ะ ปลูกข้าวสาลี ไม่รู้ปีนี้เขาจะปลูกอะไร แต่หญ้าขึ้นงามๆค่ะ หญ้าขึ้นงามมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นแอ่งนะคะ นะ ภูเขา ให้ดูภูเขา เดินไปไกลนะคะ นั่นไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะ เดินไปไกล แต่ซูมให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูช้าๆ เป็นทุ่งนาตอนทุ่มครึ่งค่ะ ทุ่งนาตอนทุ่มครึ่งที่นอร์เวย์ค่ะ นี่ค่ะ นี่ทุ่งนาค่ะ บ้านปาริดาติดถนนค่ะ ได้ยินเสียงรถนะคะ ก็เห็นรถวิ่งอยู่ เดี๋ยวถ่ายย้อนแสงเอาตะวัน นี่ค่ะ ตะวัน ถ่ายย้อนแสงเอาตะวัน กล้องนี้กลับหน้าไม่ได้นะคะ เลยไม่เห็นหน้าปาริดา ไม่รู้กลับตรงไหน หาที่กลับไม่เจอค่ะ เจอแต่ที่ถ่ายรูป ไหนลองกดลงไปสิ ไม่ได้ค่ะ จะไม่กลับมา ก็คือเป็นถ่ายแค่ภาพนิ่งค่ะ พยายามหาว่า เออ กลับหน้ากล้องตรงไหน แต่ก็ไม่เจอค่ะ ไม่เจอ ก็เลยถ่ายตั้งแต่ทุ่งนาให้เพื่อนๆดูนะคะ เลยไม่เห็นหน้าของปาริดานะคะ ไม่เห็นค่ะ แสงสวยนะคะ ค่ะ สวยค่ะ แสงแดดกำลังดีเลยค่ะ ก็หนาวเหมือนกันแหละ <laughs> ออกมาข้างนอกมันลมนะคะ ก็เลยหนาวอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ คลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมคลิปของปาริดา เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ต้องกลับแบบนี้ค่ะ <laughs> ถึงจะได้ค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ